ครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีช่วง 5 โมงกว่าจะเที่ยง ครับโอ้แดดเปรี้ยงเลย แดดเปรี้ยงเลยครับทุกคน พอดีว่าจะไปหากับข้าวหน่อยหิว เดี๋ยวจะเดินไปหาเพราะว่าที่ซอย29ครับผม วันนี้พักผ่อน อยู่กับลูกกับหลาน ครับ เดี๋ยวไปหากับข้าวก่อนหิวหิว ครับให้เพื่อนๆได้ชม อันนี้5 โมงกว่าจะเที่ยง ครับโหแดดแดดแดด แดดมากเลยเห็นไหมครับทุกคน ช่วงนี้ก็เงียบหน่อยเงียบเหงา เพราะคนเขาก็ทำงานกัน ครับ แดดจงแดดจ้ามองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเลย ตอนนี้ก็ 11:50 นาที ครับ ก็จะเข้าเที่ยงแล้ว โอ้โหฝั่งโน้นฝั่งมอรามเห็นไหมครับแดดส่องอาคารอยู่ กระทาสีกัน ครับ ถ่ายช่วงเวลานี้มันก็จะร้อนจะแดดแล้วก็มีแสง ช่วงนี้คนก็ ไม่ค่อยมี แต่ว่าถ้า ช่วงเวลาพักเที่ยง ก็น่าจะเยอะอยู่ ครับเพราะคนก็จะออกมา ซื้อข้าว มื้อเที่ยง เพราะว่าพักเที่ยงกัน ครับเพราะแถวนี้มันก็มีออฟฟิศ มี จงอาจารย์นักศึกษามาหลอกมหาลัย มาทำงานกันอยู่ ครับ ก็ให้เพื่อนได้ชมกันก็ล้อมแหลมล้อมแหลม มีไม่กี่คนเห็นไหมครับ เพื่อนได้ชม โอ้ร้อนมากจริงๆเลย กรุงเทพฝนยังไม่ตกเลยนะครับ ตั้งแต่ว่าที่ตกกันนะ ต่างจังหวัดตกกันลูกเห็บตก แต่กรุงเทพเนี่ย ยังเลย ยังไม่มีวี่แวว ครับ <coughs> บางร้านก็ยังไม่เปิดกัน เราจะเปิดเย็น ครับให้เพื่อนๆได้ชมเดี๋ยวจะเดินให้ถึงซอยราม29ครับ ถึงซอยราม29ครับผม ร้อนร้อนร้อน จะเข้า3 นาทีพอดี ครับก็ถึงซอยราม29พอดีเลย ครับ ก็จะได้พักคลิปไปก่อนเพราะมันยาวเกิน ครับทุกคน โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ